กว่าจะรู้เรื่องก็มาอยู่ห้าวันนะก็ดีกว่าไม่รู้เรื่อง มาครั้งแรกอยู่ห้าวันแล้วก็รู้เรื่องก็ดีแล้ว ก่อนมามาด้วยความอยาก มาแล้วมีแต่ความรู้กลับไปด้วยความรู้ ความอยากหายไปสุดยอดแล้ว เพราะไอ้ที่มันมันทุกข์กันอยู่ทุกวันเนี่ยในทุก ในปัจจุบันในอนาคตและในภพชาติทุกภพชาติก็ตัวความอยากนี่แน่สิ้นอยากก็นิพพาน เรียกว่าตัณหักขโยนิโรโทโหติสิ้นตัณหาก็นิพพาน อันนี้ มาด้วยความอยากแต่กลับด้วยความรู้สิ้นอยากอันก็สุดยอดแล้ว แล้วต่อไปก็อยู่ด้วยความอยากไปด้วยไปกลับไปด้วยความอยากแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันด้วยความที่ เนี่ยมาด้วยความอยาก แต่มาห้าวันค่อยๆรู้ค่อยๆเป็นความรู้สิ้นแล้วก็สิ้นอยากกลับไปด้วยความรู้สิ้นอยากแล้วก็ ตอนนี้ทุกปัจจุบันขณะใช้ประจำวันแม้แต่ไม่ได้อยู่นี่ก็ฟังไฟล์เสียง เป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ เนี่ยแฟนคลับแฟนคลับ แล้วก็เอาบลูทูธใส่หูข้างนึงหูอีกข้างแล้วไปฟังอย่างอื่น เออแล้วก็ฟังทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแล้วก็ พิจารณาตาม ไม่ให้ออกนอกทางได้เลย ว่ามันนิดนึงก็คิดเอาเองไม่ได้ ถ้าสงสัยต้องเหมือนกับโยมวิเชียรเนี่ยต้องขับรถจากนครศรีธรรมราชมาถาม แต่เราคิดเองแล้วก็เออเองเสร็จ หลงทาง แต่พอมาถามมันก็สิ้นสงสัยเพราะมันมันมันมาด้วยความรู้ไม่ได้มาด้วยความอยาก แล้วต่อไปพอมันรู้หมดแล้วมันก็มีความอยู่ด้วยความรู้ แต่ไม่มีความอยากรู้จริงรู้แจ้งรู้สัจธรรมความจริง นะ ดีแล้วไม่มีครอบครัว โชคดี โชคดี ไม่มีลูกไม่มีผัว ตัวคนเดียวเนาะนิพพานไปซะ ไม่มีลูกไม่มีผัวตัวคนเดียวนิพพานไปซะ นิพพานซะ ไม่ต้องห่วงใยกังวลอะไร ปัจจุบันนิพพานซะแล้วอนาคตเป็นยังไงเป็นเรื่องของอนาคตไป มีนิพพานตุนอยู่ในกระเป๋าแล้ว อยู่ในใจซะแล้วสบาย ต่อไปอยากจะฝึกอะไรก็ฝึกได้ พอมันสิ้นอยากซะแล้วมันฝึกได้หมดแหละ ไอ้พวก วาสนาบารมีมันอยู่ที่จิตเดิมแท้ พอมันไม่มีอวิชชาเบิดเมฆมาบางแล้วตอนนี้มีวาสนาบารมีเท่าไหร่มันก็จะปรากฏหมดแหละ เพราะวาสนาบารมีเนี่ยมันมันติดมากับจิตเดิมแท้ มันไม่ได้ติดอยู่ใน ไอ้อวิชชาที่ห่อหุ้มมา ไอ้ส่วน ไอ้อนุสัยอาสวะกิเลสเครื่องดองสันดาน มันติดอยู่ใน อวิชชาที่เป็นเมฆบัง บังจิตเดิมแท้ นั้นถ้าเราใช้แต่ส่วนที่สังขารหลงสังขาร คือเวลาจะทำอะไรก็เอาตัวเราไปกระทำ เอาตัวเราไปปฏิบัติเอาตัวเราไปอยาก เอาตัวเราไปอยากอย่างก็อยากอย่างนี้อันนี้มันมันปฏิบัติออกมาจากอาสวะ อาสวะคือกิเลสเครื่องดองสันดาน หรืออนุสัยคือความเคยตัวเคยใจ กลายเป็นนิสัยสันดาน ที่ไหลไปตามกิเลส ตามความเคยตัวเคยใจเป็นดอกเบี้ยทบต้นธนาคาร เหมือนกับดอกเบี้ยทบต้นธนาคารทุกชาติมาจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าเรา ปฏิบัติแม้แต่ปฏิบัติธรรมอยู่ในโลกอะ ถ้ามันไหลไปตาม กิเลสอะมันก็เป็นไป ไหลไปจาก อวิชชาอาสวะ แต่ถ้ามัน อยู่ด้วยความรู้ไม่ใช่อยู่ด้วยความอยากไม่ใช่อยู่ด้วยความหลงอยู่ด้วยความรู้แจ้ง มันก็อยู่ได้ธรรมชาติเดิมแท้ที่ได้แต่รู้ ไม่ติดไม่ยึดสักอย่างเดียวก็เป็นอยู่ได้ธรรมชาติของจิตเดิมแท้ อันนั้นอันนั้นก็จะ อยู่ด้วยบารมีเลย บารมีเราก็จะเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกับ บารมีของพุทธะ ที่อยู่ในธรรมชาติพุทธะธรรมะสังฆะอยู่ในธรรมชาติหมดนะเพราะพุทธะธรรมะสังฆะก็คือพระอรหันต์ คือทั้งที่ตรัสรู้หมดแล้วพุทธเจ้าก็ตรัสรู้แล้วธรรมะ ก็คือธาตุ ก็คือนิพพาน แล้วก็ สังฆะก็คือนิพพานพระอริยสงฆ์ที่นิพพานแล้วตรัสรู้แล้ว เพราะฉะนั้นพอขันธ์ห้าท่านดับแล้วเป็นขี้เถ้าแต่ไปรวมกันอยู่ในนิพพาน นิพพานธาตุที่ธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ ไม่เกิดไม่ตาย อันนั้นอยู่ในบารมีบารมีมันอยู่ใน ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตาย มันอยู่ในธรรมชาติเดิมแท้ แต่ส่วนในอาสวะอวิชชา อันนี้มันอยู่ใน เมฆที่มาบัง พอเมฆหายไปแล้วไอ้ อาสวะอวิชชาหายไป กลายไปเป็นจิตเดิมแท้ ที่เหมือนกับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์หรือเหมือนกับท้องฟ้าความว่างท้องฟ้าจักรวาล บารมีรวมอยู่ในนั้นแต่ไม่ปรากฏ แต่เวลาจะปรากฏออกมาก็ปรากฏได้เป็นสมมุติออกมาจากวิมุตติ เป็นบารมีที่ออกมาจากวิมุตติ แต่ถ้า เวลามันปรุงแต่งอะไรออกมาในการรู้กันเห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วคิดตึกตองปรุงแต่งออกมาจาก ตัวเราตัวเราตัวเราเนี่ย เวลาพอรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือรับรู้ความคิดอารมณ์เนี่ย ถ้ามันรู้ออกมาจากตัวเราเนี่ย มันเอาตัวเราไปรู้ มันก็จะ พอเวลาพอมีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันจะมีถูกใจเราไม่ถูกใจเรา ตอนนี้มันก็จะปรุง โดยเอาตัวเราเป็นตัวตั้ง ไปตามอาสวะกิเลสเครื่องดองสันดาน คือมันก็จะ ไอ้นิสัยอ่ะอาสวะอนุสัยอ่ะความเคยตัวเคยใจก็จะออกมา ถ้า ถูกใจก็จะดูดจมแช่ เพลินใจติดใจยินดีอยู่กับสิ่งนั้น ติดอาการนั้นที่ถูกใจ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็ ดิ้นรนผลักไสตีโพยตีพายโวยวาย มีเต็มไปด้วยความกิเลสตัณหามีแต่ความอยาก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  อันนั้นก็ ปรุงแต่งออกมาจากไอ้ เมฆ เหมือนเมฆที่มาบังมาบังจิตเดิมแท้ ดังนั้นถ้าถ้ามันปรุงออกมาจากตัวเราเอาตัวเรามาปฏิบัติธรรมด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากเข้าใจอยากสำเร็จมันปรุงออกมาจาก อวิชชาอาสวะกิเลสเครื่องดองสันดานที่มันเป็นเมฆมาหุ้มห่อจิตเดิมแท้ แต่ถ้ามันปรุงออกมาจากธรรมชาติที่รู้เรา เราเนี่ยไปรู้อะไรมาซึ่งมันก็จะมาปรุงในใจ แต่ธรรมชาติที่รู้เราเนี่ยมันได้แต่รับรู้รับทราบว่า ตอนเนี้ย เราปรุงเราไปเอาตัวเราไปปรุงไปรับรู้ต่างๆหูจมูกกายใจมันมีกิเลสประเภทใดบ้างหรือไม่มีกิเลส ไอ้ธรรมชาติที่รู้เรามันก็จะรู้ว่าเรามีกิเลสหรือไม่มีกิเลสมีทุกข์หรือไม่มีทุกข์ดังนั้นเวลาเราสุขมันก็รู้ว่าเราสุขเราทุกข์มันก็รู้ว่าเราทุกข์ใจเรานี่แน่มันรู้เรา ต่อให้เราเนี่ยไปแอบคิดแอบพูดแอบกระทำในที่ลับที่แจ้ง ไม่สามารถรอดล้นรอดพ้นจากใจธาตุรู้ที่เป็นจิตเดิมแท้เนี่ย ที่รู้เราได้เลยธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ไม่เกิดไม่ตายเนี่ยอันเนี้ยมันจะรู้เราตลอด รู้เราที่เป็นสังขารปรุงแต่งตลอดมันได้แต่รู้เราแต่มันเนี่ย ไม่ได้รักและเกลียดเรามันไม่มีความอยากให้เราไปเป็นยังไง แต่ถ้าเรารู้เนี่ยมันจะมีความอยาก มีความอยากปนถ้าชอบก็ดูด ถ้าไม่ชอบก็ดิ้นรนผลักไสตีโพยตีพายอยากให้มันหายไป เอาเมื่อกี้จะถามอะไร เอาใหม่เอาใหม่จะถามอะไร
มันจะมีอย่างหนึ่งที่
แต่ตั้งตั้งนี้ตั้ง
มันจะมีอย่างหนึ่งที่ คือ ถ้ารู้เนี่ยรู้สึกว่าใจมันสบายคือคือถ้าแค่รู้ใจสบาย
เอ่อธาตุรู้เนี่ยมันไม่ไม่เราไม่ใช่รู้ใจสบาย ถ้าเราอะไปรู้ใจสบายคือมันเอาเราอะไปรู้ใจสบาย
ค่ะ
อันเนี้ยคือเรารู้
เราแต่มี
เรารู้ใจสบาย
ใช่ไหมคะ
แต่ถ้ารู้เราเนี่ยมัน มันจะรู้ออกมาจากความว่างความไม่มีอะไร
ค่ะ แต่พอมันมีนิดนึงแต่พอเราเริ่มปรุงเมื่อไหร่ปุ๊บรู้สึกว่าตรงนี้มันหนัก
นั่นคือเอาเราเราไปรู้แล้วเราก็ปรุง
ใช่ไหมคะตรงนี้แล้วมันจะขึ้นไปตรงนี้
แม้แต่เราไปรู้ความว่างนะ
ใช่
เรารู้ใจสบายเนี่ย
ใช่ไหมคะค่ะ
มันเอาเราไปรู้
ค่ะ
เราเอาเราไปรู้ใจสบายแล้วเราก็จะไปเสพแล้วแล้วก็จมแช่อยู่ในใจสบาย
ค่ะ อาจจะ ใช่ใช่
ที่เขามานั่งกันตาเยิ้มฉ่ำนั่น
เดี๋ยวอืม
ไอ้พวกนี้ไปจมอยู่มันเอาเราไปรู้ใจสบาย แต่ความจริงอ่ะไอ้ที่ใจสบายไม่ใช่ใจ
ไม่ได้ใจไม่ใช่ใจเป็นอาการ
มันเป็นอาการ ไอ้ที่เราไปรู้เนี่ยแล้วเราก็ชอบใจสบายแล้วเราเกลียดใจที่ไม่สบายอันนั้นก็เอาเราไปรู้
ใช่ใช่ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เอาตัวเราไปรู้ที่เป็นอวิชชาอาสวะ
อืม
มันเอาเราไปรู้ใจสบายไปรู้อาการแต่ใจแท้ๆเนี่ย
อืม
มันรู้เราออกมาจากความว่าง
เออ มันมันเหมือนแบบก็คือรู้ มันแบบไม่แต่แต่พอเราเริ่มคิดปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะเริ่มหนักเลยหัวมันจะเหมือนเราใช้ความคิดเนี่ยประมาณนั้น
แสดงว่าไอ้นั่นนะเราเราไปรู้เรา
ใช่ใช่ไหมคะ
พอเรารู้ไปเรามันก็เลยหนัก
ใช่ใช่ ค่ะมันเลยหนักขึ้นเลย
เพราะว่าถ้าเป็นขันธ์ห้ามันจะไม่หนักไม่ทึบไม่ไม่ปวดหัวไม่ไม่เป็นทุกข์อย่างนั้น
อืม อืม
แสดงว่า
เริ่มปรุงเลยใช่ไหมคะ
เราเนี่ยเอาตัวเราไปรู้ว่าเราคิด
อืม
แล้วเราก็ไปเบรกมันอย่างไร
ค่ะ
เพราะเราตัวเราไปรู้ว่ามันคิดมันก็เลยหนักตึงทึบหัว เพราะว่าเราตัวเราไปจ่อมัน
อืมปิด
ไม่ใช่รู้ออกมาจาก จากใจที่เป็นธาตุรู้แท้ ว่าใจที่เป็นธาตุรู้แท้มันมันรู้รูปรู้เสียงรู้รสรู้สัมผัสรู้ได้ความว่างรู้ออกมาจากรู้รู้จากความว่าง แต่ถ้าเอาเราไปรู้เนี่ยมันมันมันมีเราเป็นคนไปรู้มันเลยไม่รู้ไม่รู้ออกมาจากความว่างแต่มันรู้ออกมาจากความยึดถือเป็นตัวเรา มันต่างกัน ถ้าเราไปรู้ว่าเรามีอาการเป็นยังไงอ่ะ มันจะเอาตัวเราที่เป็นพลังเนี่ยไปอัดตัวเราแล้วปวดหัวทำให้จิตมันคิดปรุงแต่ง ไอ้ที่เป็นขันธ์ห้าทำงานตามธรรมชาติไม่ได้เราก็เลยมึนโก่งโก้งมีอาการโก่งโก้งรู้จักไหมโก่งโก้งมันคนกินเหล้า ปวดหัวบางทีเป็นบ้านหมุนโรคกระแตเวียนเลย เวลาเราไปหาหมอเนี่ยหมอเขาจะบอกว่าเราอะน้ำในหูไม่เท่ากันมันไม่ใช่หมอหูไปไม่หมอหูคอจมูกก็จะบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน นั้นพวกที่ลูกศิษย์เราที่ปฏิบัตินะ เวลาเขาเป็นโรคบ้านหมุนใช่ไหมหมอเนาะหมอเป็นโรคหมออันนี้เป็นหมอด้านหูคอจมูก ดังนั้น เวลาไปหาหมอหมอจะบอกว่าไอ้ ไอ้ น้ำในหูไม่เท่ากันบ้างหรือว่าไอ้ อะไรไอ้แคลเซียมเกาะกระดูกรูปข้อรูปทางรูปโกนอะไรบ้าง แล้วก็มันก็ทำให้ มีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันคือความผิดปกติอะในระบบไอ้กระดูกสามสามชิ้นนั่นแหละ ทำให้น้ำในหูไม่เท่ากันเราบอกโอ้ยเครียดมันเอาตัวเราไปรู้เรา เอาตัวเราไปรู้รูปรสกลิ่นเสียงเอาตัวเราไปรู้คนอื่นแล้วก็เอาตัวเราก็มารู้ร่างกายจิตใจเราคือมันตั้งตัวเราเป็นผู้รู้ไว้ มันเราเอาตัวเราไปกดอาการ ไปกดอาการของจิตให้มันน่ะเรียกว่าสะกดจิตตัวเองไปกดจิตตัวเองทำให้กดอาการของจิตน่ะทำให้ขันธ์ห้าทำงานตามปกติไม่ได้มันก็เลยมีอาการประท้วงเหมือนร่างกายเราประท้วง ทำให้มีอาการ เป็นโรคภูมิแพ้ เป็นโรคภูมิแพ้เป็นโรค ไอ้ น้ำในหูไม่เท่ากัน ท้องอืดลิ้นเป็นฝ้าขาวขอบตาคันแดง แล้วก็เป็นโรคผื่นคัน บ่อยๆ แล้วก็น้ำมูกไหลเป็นโรคไซนัส ไอ้อะไรอะตามมาเยอะมากเลย ทีเนี้ยไอ้เป็นโรคไมเกรนปวดหัวข้างเดียว แล้วก็ขอบตาดำครับเป็นหมีแพนด้า เหมือนคนนอนไม่หลับเหมือนคนนอนไม่หลับมานาน ไอ้เนี่ยมันแสดงถึงความที่เอาตัวเราไปรู้ เอาไปรู้ตัวเราไปรู้อาการของจิตเอาตัวเราไปเพ่งอาการของจิตไอ้พวกที่ดูจิตส่วนใหญ่ติดแบบนี้หมด สุดท้ายเป็นโรคภูมิแพ้กันเป็นแถวเป็นแนวหรือว่า ไอ้ออกอาการทางร่างกายสภาพแย่สุดท้ายก็เป็น ถ้าลามหนักๆขึ้นก็จะเป็นโรคจิตโรคประสาท แล้วก็หลงแล้วก็เป็นบ้า ถึงขั้นบ้าเยอะมากเพราะว่ามันเอาตัวเราไปรู้ด้วยความอยาก แต่ถ้ารู้เรามันไม่เป็นพวกนี้พวกนี้มันไม่มีเลยอาการที่บอกมาไม่มีเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของออกมันรู้ออกมาจากความไม่ความไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่าง ไม่มีอะไรมันเลยไม่มีอะไรที่ไปกดอาการของจิตให้เป็นผิดจากธรรมชาติ อันนี้เข้าใจไหม
หน้าหลังๆนี้ก็ไม่ไม่ไม่เป็นแล้วหน้าหลังๆนี้ก็ไม่ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่แล้วค่ะ
ตั้งตั้งใหม่ โยมตุ้มเนี่ยมันก็มาได้ได้ดีแล้วปฏิบัติได้ดีแล้วล่ะ แต่มันยัง ไปอยู่ในส่วนที่เอาเราไปรู้อยู่มีส่วนที่ละเอียดมากเลย
ใช่
เพราะว่าปฏิบัติมาได้ดีแล้วล่ะมาได้ทุกทางแล้วล่ะ แต่ตอนไปปลายเนี่ยมั่ว มั่วคือเอาตัวเราเนี่ยไปรู้ไปรู้เราไปรู้อาการของจิตไปรู้เรา
ใช่
แต่มันแบบว่ามันไม่ได้แบบเอาตัวเราไปรู้แบบถึงขั้นที่รุนแรงที่ไปสะกดเลยเพราะว่ามันบางมากแล้ว อวิชชาสวะมันบางมาก มันก็เลยไม่ไม่มีอาการที่ยึดถือเป็นตัวเรารุนแรงที่ไปกด จนทำให้เกิดระบบจิตระบบไอ้ทำให้เกิดประสาทเสีย
ค่ะ
ทำให้เป็นโรคจิตโรคประสาท อันนี้มันมันมันยังไม่ถึงขั้นที่ว่า ไปเข้าไปสะกดได้เพราะว่า ไอ้ไอ้ไอ้ผู้รู้อาสวะเนี่ยที่ยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นกิเลสวิชามันบางมาก
ค่ะ
มันบาง แต่ทำไมมันมีร่องรอยให้เห็นว่า มันเอาตัวเราไปรู้เราอยู่ยังไม่สิ้นความยึดถือเป็นตัวเราเพราะว่า มันมองในใจเราเนี่ย มันมีร่องรอยของความยึดไว้ให้เห็น แสดงว่าเรายังตั้งที่ตัวเราอยู่
อืม
มันจึง เมื่อเราตัวเราไปรู้เราไปรู้จิตไปรู้อาการของจิตไอ้ตัวเราที่ไปรู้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 เนี่ยเราจะสักแต่ว่ารู้รูปสักแต่ว่ารู้เสียงสักแต่รู้กลิ่นสักแต่รู้รสสักแต่รู้สัมผัสสักแต่รู้กายวาจาจิตสักแต่ว่ารู้อาการของจิตที่แสดง แต่ไอ้ที่สักแต่ว่ารู้เนี่ยคือเราเราไปสักแต่ว่ารู้
เรายังรู้อยู่
แต่ไอ้ที่เราไปสักแต่ว่ารู้เนี่ยมันเป็นอาสวะอวิชชาที่มันบางมากแล้ว
ยังมีตัวเรา
มันเลยไปกดได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีร่องรอยปรากฏว่าไอ้ทำไมจึงรู้ว่าเราตัวเราไปรู้แล้วมีร่องรอยปรากฏเพราะว่า ไอ้ตัวที่มันไอ้อวิชชาสวะที่มันบางเนี่ย มันแสดงถึงความยึดมั่นถือมั่นที่ยังห่วงใยกังวลอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังเรา ที่จะต้องกลับไปดูแลที่จะต้องกลับไปรับผิดชอบ ที่ยังห่วงใยกังวล มันเป็นตัวเดียวกับที่ไอ้ตัวนี้ที่เอามา เอามาดูจิต เอาตัวเรามาดูจิตแต่ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราเนี่ย ยึดถือในโลกด้วย ทำให้เกิดความห่วงใยกังวลเอามาปรากฏในจิตใจ นั้นพวกมีญาณมีฌานแก่กล้าอภิญญาคมๆเขาก็จะจับได้หมดเลย ว่า แท้จริงอะ ใจเราไม่ว่างเปล่าจากตัวตนผู้ยึดมั่นถือมั่นและไม่ได้ว่างเปล่าจากความยึดมั่นถือมั่น ไอ้ที่ว่างเปล่าไม่ใช่อาการว่างนะ คือมันว่างเปล่าจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นและว่างเปล่าจากตัวตนผู้ไปยึดมั่นถือมั่นคือไม่มีสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่น แต่คนทั้งหลายเข้าใจว่าใจเนี่ยมันมีอาการว่างเปล่า ว่างเปล่าไปเลยแบบว่างว่างอย่างนั้นเป็นอาการว่างเปล่าไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันมีเป็นอารมณ์ที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็เอาตัวเราเนี่ยไปดูความว่าง แล้วไปยึดความว่างอันนั้นเนี่ยจะเป็นโรคจิตโรคประสาท แต่ความจริงอะคือเมื่อไม่มีอะไรที่คาดหมายและยึดถือไว้ในใจมันก็จะไม่มีตัวเราตัวเราไปยึดถือหรือถ้าไม่มีตัวเราเนี่ยไปยึดถือสิ่งใดไว้คาดหมายคาดหวังอะไร ในการปฏิบัติธรรมหรือในโลกมันก็จะว่างเปล่าจากสิ่งที่ยึดถือและว่างเปล่าจากผู้ยึดถือไปพร้อมกัน อันนั้นน่ะ มันก็จะไม่มีผู้ทุกข์เมื่อไม่มีสิ่งที่ยึดถือ ไม่มีผู้ยึดถือไม่มีทั้งสิ่งที่ยึดถือไว้ ที่ห่วงใยรักใคร่ผูกพันกังวลไว้กับไม่มันก็จะไม่มีตัวเราอ่ะเป็นผู้ไปยึดถือเองโดยธรรมชาติเพราะไม่มีสิ่งที่ยึดถือมันก็จะไม่ปรากฏว่ามีตัวเราไปยึดถือ หรือว่าถ้าเรามีสิ่งที่ยึดถือมันก็จะปรากฏว่ามีตัวเราไปยึดถือเพราะใครเรายึดถือก็เราสิเป็นคนยึดถือแล้วพอเรายึดถือเนี่ยมีสิ่งที่คาดหมายคาดหวังยึดถือไว้แม้แต่จะเบาบางนิดหนึ่งน้อยหนึ่งปรมาณูหนึ่งมันก็ไม่รอดพ้นจาก ผู้ที่ท่านรู้จริงได้รู้แจ้งได้มันก็จะ ไอ้ผู้ที่เราเอาตัวเราไปดูไปรู้มันก็จะคาดหมายคาดหวังว่าเราจะไปได้ไปรู้ไปเห็นไปเป็นอะไรเช่นเรารู้เห็นแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวเราจะนิพพานแต่นิพพานเราคือเราจะไปได้ไปเป็นเราก็จะไอ้ตัวที่ไปดูรู้เห็นโดยคาดหมายคาดหวังว่าเราจะไปได้ไปเป็นเนี่ยเราก็เอาตัวเนี้ยไปยึดสิ่งที่เราห่วงใยกังวลไว้ในใจลึกๆมันก็เลยเหมือนหนามหรือเสี้ยนมาแทงใจเราจริงใจไม่มีตัวตนรูปลักษณ์แต่เพราะเรายึดไว้มันก็เลยเป็นเสี้ยนแทงใจ อยู่ๆเราเผลอๆมันก็ห่วงใยกังวลอยู่ๆเราก็ทุกข์ขึ้นกับสิ่งนั้นขึ้นมา อันนี้คือเหมือนเสี้ยนแทงใจเรา อยู่เรื่อยๆเมื่อเราขาดสติ พูดพูดไหม
ยังไงก็ขอกลับไปทำความเพียรต่อแล้วแล้วกลับมา
ได้ได้ให้เวลาอย่านานนัก
ค่ะ เดี๋ยวนะ
เอออยู่อยู่ตัวคนเดียวนิพพานซะ เอออยู่ตัวคนเดียวไม่เกาะเกี่ยวกับผู้ใดก็นิพพานซะ นะให้เวลาแต่ต้องไม่นานนักนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ รถไฟธรรมจักรเที่ยวสุดท้ายแล้วที่หมุน
ก็ขอขึ้นไปกับหลวงตา
หมุนรับรอรับผู้ที่ พร้อมที่จะ ไป รถไฟธรรมจักรเที่ยวสุดท้าย
ค่ะ และที่สุดก็ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาแล้วก็ขอไปกับหลวงตาด้วยนะคะ
สา
ค่ะสาธุ
ธุ